นะครับ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาปรับตัวขึ้น สิบสอง เหรียญนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์ มาแตะที่ในโซนของ สองพันเจ็ดร้อย ก็เรียกว่าขึ้นมาจากปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างแรกๆเลยเนี่ย คือในฝั่งของอเมริกาเองเมื่อวานตัวเลขแย่จริงครับ ในปีของอเมริกานะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเดิมคาดที่ สาม ไตรมาสสอง อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่พบก็คือว่าการลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน ในไตรมาสที่ สาม นะครับ เกิดจากเรื่องของการนำเข้าสินค้าครับ ในฝั่งของสินค้าเนี่ยที่นำเข้ามาเนี่ยเยอะมากปกตินะครับ ดูได้จากตัวเลขดุลการค้าเนาะนะครับ ที่ติดลบแบบกระจุยกระจายเลย เยอะจริงๆครับ ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูขยายตัวขนาดนั้นนะครับ เงินไหลออกซะมากกว่า นั่นจึงเป็นภาพกระทบนะครับ ในเชิงลบของดอลลาร์อินเด็กซ์ ดอลลาร์หลุด หนึ่งจุดสี่ ครับ แล้วร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับผม โอเค การร่วงลงมานะครับ ก็ ก็เห็นภาพแหละเพราะอะไรเนาะ โอเค เอ่อ แล้วก็ส่วนเมื่อวานมีเรื่องอะไรอีกไหม มีครับ ผมอะไม่อยากให้เกิดเรื่องของสงครามการค้าเท่าไหร่ เพราะมันทำให้ประเทศเราอะที่เป็นประเทศส่งออกอะซวยไปด้วย โดยล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวของการสรุปไว้นะครับ เมื่อวานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในฝั่งของ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ในฝั่งของอเมริกาเนี่ย มีการประกาศนะครับ ห้ามนักลงทุนอเมริกาและบริษัทที่ลงทุนเกี่ยวกับพวกของชิปอะไปลงทุนที่จีนครับ กระทบหมดแหละนะครับ Microsoft Apple นะครับ Google โอ้โห โดนหมด แต่ดีกว่านั้นคือเขายังให้โอกาสในการปรับตัวนะครับ เนื่องจากว่า อ่า เขาอ่ะจะมีการประกาศกฎหมายอันเนี้ยนะครับ ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังดีให้เวลาเนาะนะครับ ก็เพราะการให้เวลาแบบนั้นเนี่ยก็บอกได้ว่า อ่ะ มันก็เป็นปัจจัยที่ ที่ อ่า ยังพอมีทางออกบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาแหละว่าจีนเนี่ยก็จะคว่ำบาตรด้วยเหมือนกันนะครับ จะมีมาตรการตอบโต้ว่างั้นเถอะ ไม่พอมาในยุโรป ยุโรปประกาศว่าจะแบนนะครับ ไม่ใช่แบนสิ ขึ้นกำแพงภาษีนะครับ สินค้ารถยนต์ อี วี จากจีนน่ะ ขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สูงสุดนะ สูงสุดนะครับ ก็เรียกว่าก็หนักๆกันแหละนะครับ ทำให้การค้าโลกเนี่ยมันมีโอกาสการชะลอตัวแน่ๆแหละ อันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ เอ่อ แล้วเกิดอะไรบ้างอีก เกิดในเรื่องของคุณโจไบเดนนะครับ วันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยกำลังเดินทางไปยังอิสราเอลนะครับ เพื่อเจรจาหยุดยิงระหว่างทางอิสราเอลกับทางฝั่งของฮิซบอลเลาะห์นะครับ ที่อยู่ในเลบานอน โอ้โห แต่ผมว่าไม่น่า ไม่น่าจะเห็นภาพที่สำเร็จหรอกนะครับ ก็น่าจะทำให้แนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยขึ้นต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจมีตัวไหนน่าสนใจไหม วันนี้มีอยู่ สาม ตัวนะครับ หนึ่ง ในฝั่งของ เอ่อ ในฝั่งของ น่าจะประกาศออกมาแล้วของญี่ปุ่นครับ ตัวเลขญี่ปุ่นในวันนี้คือการประชุม บี โอ เจ ผมว่าน่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับ ไม่น่า ไม่น่าจะ จะสรุปนะครับ ญี่ปุ่นมีการคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ ไม่เปลี่ยนแปลง อันเนี้ยไม่ค่อยมีผลกระทบต่อทองเท่าไหร่นะครับ ถ้าลดจะมีผล แต่ตอนนี้ไม่ลดนะครับผม ก็ ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรเพิ่ม แล้วก็ไปลุ้นอีกทีเนี่ยในฝั่งของอเมริกาเลยกับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ ที่คาดว่าขยายตัวขึ้นนะ ก็ไม่ดีต่อ ก็ไม่ดีต่อ ต่อดอลลาร์นะครับ แต่ดีต่อทอง แล้วก็ พี ซี อี นะครับ ก็คาดว่าจะลดลงใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตัวเลขต่างๆ ยังชี้ว่าทองนะครับ ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้นะครับ ไม่หลุด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ อยู่ในฝั่งรองได้เปรียบมากๆนะครับผม แล้วก็เป้าด้านบน สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อยเก้า เหรียญครับ ที่เป็นจุดแนวต้านสำคัญนะครับ ในช่วงนี้นะ โอเค อ่ะ ทองโลกมีประมาณนี้เลย ส่วนทองไทยไปดูค่าเงินบาทก่อน ค่าเงินบาทตัวเลขบ้านเราไม่ค่อยดีครับ ในผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ออกมาหดตัว สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ ก็เห็นภาพแหละ รถยนต์ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ รถยนต์หดตัวไป สิบสี่ เดือนติดนะครับ ก็ขายไม่ออกแหละนะครับ เจอรถไฟฟ้าเข้ามาคว่ำตลาดเนาะนะครับ อ่ะ ก็ ก็ ก็เป็นภาพทำให้บาทอ่อนได้ การเมืองก็ด้วยครับ มี มีเรื่องนี้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ยังมองบาทอ่อนนะครับ ทำให้ทองคำไทยที่เป็น Gold Future สิบ บาทนะครับ ในซีรีส์แซบเนี่ยยังพุ่งต่อล่าสุดกำลังจะทดสอบ สี่หมื่นห้าพัน ครับ โห อยู่ในฝั่งรองครับ สต็อปไกลๆหน่อยนะครับผมแถวโซน สี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ ไม่หลุดโซนนี้ยังเห็นในฝั่งขาซื้อครับ แล้วก็ทองไทย ทองไทยระวังติด สี่หมื่นสี่พันหกร้อย ครับ ถ้าติดแล้วย่อลงมาก็มีโอกาสถึงประมาณสัก สี่หมื่นสี่พัน ถ้าใครอยากจะเก็บของนะครับ ก็รอย่อมาดีกว่านะครับ โอเค อ่ะ